<coughs> ติดไหมคะชานมไข่มุกยังพอเลิกได้ โอ้ย แต่ติด นี่สิใครแต่ยังไงผมก็ไม่ยอมเลิกครับว้าเนาะอายกันรอดนะสวัสดีตอนกลางวันเอ้ยตอนเช้าดีครับนั้นจะ2 โมงเช้าโดยประมาณกันครับเนาะ โอ้นี่ครับเนาะเขาเรียกว่าต้มเปรตครับต้มเปรตปลาไหลแซ่บๆครับมันไม่ได้ เนาะขออนุญาตหยาบคายนะครับแล้วต้นวาจาอะไรไม่สุภาพขออภัยมาณที่นี้ครับจะเลิกแล้วผมเลิกแล้วเรื่องจังไรนี่ครับเนาะโอ้ยสโลแกนผมก็จะมีอยู่บอกว่ารูปหล่อครับจริงใจจังไรแม่งทุกเวลาของงดสักหน่อยสักหน่อยครับเนาะ18บวกนะครับเนาะ18บวกโปรดใช้คนพิการขี่จักรยานพาเพื่อนมาดูกันเยอะๆครับเนาะโอ้ไอ้ก็รอเนาะนี่ครับเนาะเขาเรียกว่า ต้มเป็ดปลาไหลที่ผมบอกครับติดไหมคะชานมอมไข่มุกนี่ยังพอเลิกได้ครับโอ้ยเนาะสวยจริงจังครับเนาะแต่ติดหีโอ้ ขออนุญาตหยาบโรนครับติดหีไปนะ เนาะโอ้ขออนุญาตหยาบคายอีกครั้งครับเนาะ ใครแต่ยังไงผมก็ไม่ยอมเลิกวัดในออกช่วยบอกทีครับเนาะ ออกตังค์ช่วยนะครับไม่ใช่เลิกนะ <laughs> โอ้ยเนาะไอ้ก็รอเนาะ นี่ครับเนาะสวัสดีตอนเช้าครับเนาะโอ้นี่ครับอยากเวียกอยากงานครับเนาะโอ้ตื่นเช้ามาก็ไปยามเบ็ดหรือว่าเยี่ยมเบ็ดครับเนาะบ้านผมเนาะเป็นไงครับเป็นตาสีโอ้ แน่นะครับเนาะขอนิดขอหน่อยก็เนาะ คนมันเคยครับเนาะโอ้ยน้อยจังไรก็ที่หนึ่งเลยครับจบจากนี่ครับนะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาลามกศาสตร์ครับนะได้อาจารย์มาจากคุณน้ำโมดครับโอ้ยนั่นนะครับนะไม่อยากบอกเลยผมจะพาไปบำบัดแล้วครับเนาะคุณน้ำโมดครับเนาะโอ้ย นิติกรฟาร์มครับเนาะโอ้นี่ครับเจ้าของฉายาโอ้ไม่อยากบอกเลยครับเนาะแต่มันเป็นความลับของทางราชการนะครับเนาะลูกศิษย์เขาครับผมเนี่ยแหละโอ้ยน่าอายกันรอดเนาะ <laughs> โอ้ไม่ได้นะครับนะเขาเป็นนิติกรนะครับเนาะเขาเป็นนักพูดครับผมเป็นนักเด้าโอ้ไม่ใช่นักเว้าครับนะแต่ผมไม่ชอบเว้าแต่ผมชอบเด้าอย่างเดียวโอ๊ย <laughs> นี่แหละครับเนาะโอ้นี่ครับปลาไหลครับโอ้ผมจะบอกแล้วถ้าไม่แซ่บนั่นเลยครับคุณคนป่วยครับต้มรับคุณไม่รู้เรื่องครับคุณต้องไปหาหมอถาวรครับ อยู่บ่ได้บัดนี้กับหมอถาวรก็ได้มื้อนี้ครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดนะครับ นี่แหละครับโอ้นี่คือความสุขของท่านคือความทุกข์ไม่ใช่ความสุขของผมเหมือนกันครับ โอ้ถ้าผู้ชม มีความสุขผมก็โอ้ยน่าจะมีความทุกข์นะผมวันไหนผมไม่ได้นะครับเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะอันนี้แหละครับเนาะเขาเรียกว่าวิธีการหาอยู่หากินของชาวบ้านหรือว่าชนบทของบ้านนอกคอกนาเราเป็นไงครับเป็นตาสิโอ้ยเนาะนั่นแหละ ไม่ได้ครับไม่ได้ <laughs> แต่ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับเนาะฝากกลุ่มคนจังไร18บวกครับเนาะไม่เน้นคลิปโป๊ไม่เน้นภาพอนาจารเน้นแค่คำพูดเฉยๆอาทิเช่นสีแซ่บๆครับเนาะ <laughs> ขออนุญาตเลียดับกลิ่นโอ้ไม่ใช่ขออนุญาตหยาบโลนครับเนาะ บ่ ก็ส่งแนวแกไม่ใช่โอ้ยเนาะ นะครับเนาะเป็นบางครั้งบางทีนะครับนะคำพูดใจหรือว่าจะได้พูดสุภาพนี่ขออภัยมาณที่นี้ครับเนาะ โอ้ยผมเป็นคนจังไรครับนี่แหละครับเนาะฝากถึงผู้สาวจังไรนะครับเนาะอ้ายเนาะยังคอยที่ซอยเดิมครับเนาะโอ้ยอายกันรอดเนาะ ยังไงก็ติดตามแล้วก็ติดใจเขาด้วยฝากด้วยครับเป็นห่วงเป็นใยครับนะเก็บเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านครับเนาะพาราทิฟฟี่โอ้ไม่ใช่ดิ โอ้ยเนาะเอาความห่วงใยผมไปแทนแล้วกันโอ้ยเนาะเป็นตาสีแซ่บผมเจ้าว่าดีครับอ้อนของผมครับ ไม่รักผมจะไปรักหมาน้อยน่ารักที่ไหนอีกเนาะ รู้จักว่าบ่ <laughs> อ้ายก็หล่อเนาะ <laughs> โอ้ เอาตดมาฝากพี่ฝากน้อง โอ้ อ้ายก็หล่อเนาะ